แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตเราชนะนะคะ นับถอยหลังลงทะเบียนเว็บไซต์เราชนะ ยี่สิบเก้า มกราคม กลุ่มไหนต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม คลิปนี้ครบทุกขั้นตอนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้ว เริ่มลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นับถอยหลังโครงการเราชนะเปิดลงทะเบียนเราชนะวันแรก พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ ตรวจสอบสิทธิคุณสมบัติกลุ่มไหนต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม กลุ่มไหนไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะ ดอท คอม เช็คกันที่นี่ในคลิปนี้นะคะ นับถอยหลังวันเริ่มลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะ สำหรับกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนเราชนะ ดอท คอม เพื่อรับวงเงินช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพ จากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล วงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา สอง เดือน รวมวงเงินเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน บาทต่อคน วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลโครงการเราชนะทั้งวิธีตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์กลุ่มไหนที่มีสิทธิ์ได้ไม่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม และกลุ่มไหนต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม มาดูกันนะคะ อย่างแรกนะมาดูเกณฑ์การพิจารณานะคะ สัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ และพนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่เป็นผู้อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสามไม่เป็นผู้มีรายได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาท หรือผู้มีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทนะคะ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์แล้วเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ข้างต้น ก็มาต่อกันว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน โดยผู้มีสิทธิ์รับเงิน โดยผู้มีสิทธิ์รับวงเงินเยียวยาเราชนะ เจ็ดพัน บาทจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียนรับวงเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินเข้าอัตโนมัตินะคะ ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยเลือกใช้วงเงินโครงการเราชนะ วงเงินสิทธิ์เข้าทุกวันศุกร์ เริ่ม ห้า กุมภาพันธ์นี้ กลุ่มที่สอง ผู้ได้รับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง ไม่ต้องลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป่าตังเลือกใช้สิทธิ์เราชนะ วงเงินสิทธิ์เข้าทุกวันพฤหัสบดีเริ่ม สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และกลุ่มที่สาม ประชาชนทั่วไปนะคะ กลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เป็นผู้มีเป๋าตังที่ได้ให้ความยินยอมไว้ ให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผย เพื่อดำเนินมาตรการอื่นๆของรัฐ ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเลือกใช้สิทธิ์เราชนะ วงเงินสิทธิ์เข้าทุกวันพฤหัสบดี เริ่ม สิบแปด กุมภาพันธ์ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่สาม ที่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม มีวิธีการลงทะเบียนง่ายๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ หน้าตาของเว็บก็จะประมาณตามตัวอย่างนะคะ สอง เมื่อไปถึงหน้าแรกให้กดปุ่มลงทะเบียนใหม่นะคะ ปุ่มสีแดง สาม หลังจากนั้นจะมีรายละเอียดข้อตกลงให้กดยินยอมรับเงื่อนไขและกดปุ่มยืนยันนะคะ สี่ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าลงทะเบียนที่ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลได้แก่ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตามรูปตัวอย่างเลยนะคะ และห้าเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยจะมีรหัส โอ ที พี ให้กรอกรหัสไปนะคะ ระบบจะได้ระบบเมื่อได้รับข้อมูลจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขต่อไปนะคะ กลุ่มที่สามที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หากผ่านการคัดกรองจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐนะคะ นั่นก็คือ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน จึงจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นรายสัปดาห์ ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ หรือโทรศัพท์มือถือที่นอกเหนือจากการใช้โทรออกรับสายแล้ว ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านเครือข่ายผู้ให้บริการหรือ Wi-Fi นะคะ กระทรวงการคลังจะเปิดรับลงทะเบียนกลุ่มนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยใช้เครือข่ายของธนาคารของรัฐนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ นับถอยหลังโครงการเราชนะ เปิดลงทะเบียนเราชนะวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมวันแรกนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์คุณสมบัติกลุ่มไหนต้องลงทะเบียน กลุ่มไหนไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เช็คได้ที่นี่ในคลิปเดียวรู้ทุกเรื่องนะคะ
กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียน